เห็ดในตำนานนะครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะ แล้วก็ นี่ฮะแล้วก็ตรงนู้นครับ ตรงนี้ จะมี เป็นศาลเจ้าที่นะครับ แล้วก็ วันนี้อยู่กับ พวกเรานะครับ เราเดินทางเข้ามากลางป่าลึกเลยนะครับ เพื่อจะมาตามหานะครับ
เห็ดในตำนาน
ตำนานนะครับตำนานของเห็ดนะฮะ ที่แบบ ก็บอกว่าเป็นที่โด่งดังกันในเมืองจีนนะครับ นี่ มีโพรงนะ ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ นี่นะฮะเป็นแบบนี้ครับผม นี่คือชิ้นแรกนะครับ นี่ฮะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแต่บางท่านเขาอาจจะรู้นะฮะ เห็ดในตำนานนะครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งนะ แล้วก็ นี่ฮะแล้วก็ตรงนู้นครับ ตรงนี้ จะมี เป็นศาลเจ้าที่นะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะ ขึ้นไปนะครับเราก็ขอตายายนะครับ ว่าเราขออนุญาต ขึ้นเก็บเห็ดนะครับผมเพราะว่า สถานที่แต่ละที่ก็ต้องมี เจ้าทงเจ้าที่นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะฮะไม่อย่างนั้น ต้นนี้จะ ไม่ได้ยืนต้นใหญ่ขนาดนี้หรอกครับผมดูลำต้นสิครับ สูงลิบลิ่วเลยครับ อันนี้เขาเรียกต้น พิมานนะฮะต้นพิมาน ตอนนี้นายพรานเราก็กำลัง แซะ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 อยู่ พวกนั้นมีดอกหนึ่งไหมข้างบนอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ซ้ายมืออะไร
มี
นะฮะ โอ้ดอกนี้ใหญ่ครับ ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆครับทางไหนครับลงทางไหนครับ ฮะ ลงทางไหนครับลงทางไหน มา โอ้ โหไม่แตกหรอกครับ
แข็งมากครับ
แข็งแข็ง
เกือบจะเป็นต้นไม้แล้ว
โอ้โห สวยงามจริงๆครับผมดูสิครับสมบูรณ์แบบเลยครับผม นะฮะ นี่ฮะจะชอบเกิดอยู่กับ โพรงฮะโพรงต้นไม้ นั่นไงครับน่ะ ชอบ ไปเกิดอยู่กับโพรงต้นไม้ฮะ น่ะก้อนนั้นน่ะใหญ่นะฮะ เต็มโพรงเลยฮะน่ะ เต็มโพรงเลย ตอนนี้ยังไม่ได้มองรอบๆต้นทั้งที่แบบอยู่สูงๆนะครับว่า จะมีเกิดอยู่อีกหรือเปล่า เห็น คนพื้นที่นะครับ
อยู่
คนพื้นที่เขาบอกเดี๋ยวผมไปถามยายก่อนนะครับ ยาย อัน ต้นนี้อายุประมาณจักปีแล้วครับ นี่ต้นพิมานนี่ครับ
เจ้าต้องถามผู้ใหญ่บ้าน ถามเคยไปจำมาได้เด็ก
บอกยายคนเก่าคนเก่นะ
แม่อยู่มันหลายปีแล้ว
กะว่า ประมาณเกือบ100ป่ะครับ ต้นใหญ่ซ้ำนี่น่ะ
แต่ค่อยมากเขาก็ไม่เห็น
ฮะ
ค่อยไม่อยู่พี่เขาก็เห็นไหมจ้ะ
เดี๋ยวมาอยู่พี่คือแบบใดครับ
ค่อยมาแต่ก่อนค่อยอยู่บ้านทุ่งวัง
อ๋อ
ค่อยมาได้แฟนอยู่นี่ก็เลยย้ายมานี่จ้ะ
ยายมาจากปีแล้วครับ
มันเด้ง
ฮะ
ไอ้สดับแอนยังจำสเลงบ้านวะ
บ่อันยายมาจากปีแล้ว
ตั้งแต่อายุ17 ปีเดี๋ยวนี้66 ปีแล้ว
ขนาด ยายมาตั้งแต่ปานนี้50 กว่าปี ใช่ไหม
จ้ะ
ต้นยังขนาดนี้ แสดงว่า
เอาไปทำอะไร
เป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับเนี่ย
มีสองต้นนะครับ
เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีเลยนะฮะ
สองหรือต้นหรือสามต้นไม่รู้ลืมแล้ว
ยายครับเดี๋ยวผมถามอันนี้นะครับอันนี้คือเห็ดอะไรครับ
ไหน
เห็ดกะทิ
มึงหามึงมาเก็บก่อนเลยนะ
ก็จริงๆปรับไว้มันจืดเนาะ
เนี่ย ฮะ
เห็ดกะทิเห็ดกะทิ
<laughs>
อดวานจะมาดู
ยายตามใจรายการนะนี่
อยากตีปั๊บ
ฮะ
อยากตีคนนะคะ ไม่
ยายมาดูกันบ่
นานาย
ยายมาดูเห็ดเหมือนกัน
นี่เราเลือกไหนเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ยายมาดูเห็ด
ยายว่าจะมาดูเห็ดยายมาเกี่ยวยาด้วยเก็บหมดหรือยัง
เห็ดนี่นะ
บอกให้เห็ดกะทิเนาะ
เอา
เห็ดกะทิ
เห็ดกะทิเหรอครับ
มันนื้อน้อยนาคิว
ฮะ
นื้อน้อยนา
ลงนี่เหรอ
น้อยนาลงนี่
ร้องเลย
ฮะ น้อยนาไหน
ถอดตะโมก
ฮะ
ถอดตะโมก
รถสมกคุณว่าเจอระเบิด
เขาเห็นว่าต้นไม้ใหญ่เนาะ
กาบคุยไหน ฮะติ้ว เอ็กกาบคุย
ลิ้นจือเจ้าหลง
หืม
โอ้โหหน่อยเองเจ้าหลง อันเอ็นใช้ยายที่ เอาไปทำยาดีนะ
ใช่ไหมยายรู้ได้ไง
อ๋อยายรู้หมดเลยยายแก่แล้ว
อ๋อยายแก่แล้ว
จ้า
ครับผมอย่างนั้นผมขอหน่อยเด้อ
จ้า นั่นนะคิ้วหายหายป่า
โอ้มันเอาออกไม่ได้ครับต้องฟันต้องเทาะต้องแทะ
ไปทำยาช่วย มา
ใหญ่มากครับ
เอ้ยไก่หมอนมาจะบานตะมัดรุยอันเตี้ย จะไปเกี่ยวยาด้วยหาหน่อไม้ด้วยหาเห็ดด้วย
เอาออกยากครับผมเอาออกยากมากๆเลยแข็งครับ
ยาอะไร
พันธุ์สันมันสิบ่ถึกแตกบ่
อือ
ฮะคิว
เลาะอ้อยแล้ว
เอาเสียมบ่
เอ็กไปนาลงออกว่ะ
ฮะ เอาเสียมเสาะบ่
เอามีอีโตอันหนึ่ง
คอยบ่มีเสียมหรอกเด้อฮะ
มีอีโตตัวนั้นมันแข็ง
อ๋อไปนึง
มาเก็บนานหรือยัง
อะไรใหญ่
เก็บเห็ดไหม
ไม่ผมก็เดินไปทั่วเลยผมก็มาเจออะไรผมก็เอาเนาะ
โอ้ โห ยายอุตส่าห์มาเกี่ยวยาด้วยว่าจะดูด้วย
เยอะ
หมดเกลี้ยงเลยอ่ะเสียวเอ้ย
หมดเกลี้ยงเลยเหรอครับ โอ
เลยดีแล้วได้ให้ลูกหลานไปกิน
้ ครับผม
ดีมาก
บ้านผมไม่มีเห็ดแบบนี้ครับ
มี
บ้านผมไม่มี
อยู่ไหนวะฉันขอถามหน่อย
อยู่ทาง ไอ ทางตะวันออกครับ
ทางตะวันออกบ้านตะกลางบ่
ไป ครับไปทางนั้นแหละ เอาป่ะนี่ นี่
มา
เอาแบบ
เสียบเอาไม้เสียบ
ไม่นี่ที่ผูกกับต้นนี้เอา
มาไหม เสียบมองปลายมองหูมีดไหมต้องปัก
นี่จับเอาต้นนี้
เป็นเพียง
เดี๋ยวเราจะ
ที่ทางไหน
ผมจะเอา
สร้างได้ย้ายทางคุณสร้างเขาพยายามเลย
ทางกูกับไปทุอยู่
อันนี้นะ
ทางคุณไหมบอกว่าสร้างเด้อสร้างเด้อ
กระต่ายป่า
รถบ่ดับเลยหรือย่างลงไปหาเลย
ต้นไม้มันสูงนะครับผม
ทำบุญผเวทเนาะ
โอ้โห
รถเป็นลอยขั้นเนาะตามขาช่าง
แมนยู
แป๊บนึง
พรบุญพระเวทสุดยอด
ผมกำลังผูก
แปลสะพานเรือไปหอดพุ่นเนาะ
โอ้เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถใหม่วะจำไม่ได้วะ
ดูทะเบียนรถอีก
แม่เคยเล่นหวย
โอ้เล่นหวยบ่
ไม่เคยถูกว่ะ
เอาดึง นี่ดึงเชือกนี้ตัวนี้ ดึงตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ ดึงไปค่อยๆค่อยๆดึงไป ไปแล้วนะครับไปแล้ว ไปแล้ว
หมดแล้ว
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงดิ เอาหมดแล้ว คืออะไร โอเคครับแล้วก็เปลี่ยนเม็ดลงไป แล้วเรียบร้อย ตอนนี้เขาก็กำลังเอานะครับ ไม่มีบันไดขึ้นนะครับต้นใหญ่มากต้นสูงด้วย ตอนนี้ก็จะเป็นระดับ สุดท้ายแล้วนะครับเราจะเอา ดอก ที่ยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ข้างในโพรงนะฮะ อุปกรณ์เราก็แบบไม่ได้ มีอะไรมากครับไม่ได้เตรียมมามากมาย ก็ ไม่คิดว่าจะเจอนะครับไม่คิดว่าจะเจอ น่าจะใช้เวลาร่วม หลายสิบนาทีเลยครับเกือบชั่วโมงนะดูไปแล้ว
แข็งมากมาก
เนี่ยขนาด ตัว ที่เราได้นะ ก็ยังเอาหลาย นาทีเลยนะฮะ สวยครับสวยๆทั้งนั้นเลย ดอกใหญ่ๆอยู่ด้านล่างนะฮะเนี่ยอยู่ด้านล่าง ผมเอาไว้ด้านล่าง ของแท้นะครับเห็ดป่าของแท้
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
เฮ้ย
นี่ แตกเลย
ฮะ
นี่อีก
เอาทีละชิ้นนี่โอ้
แตกหมดเลย
โอ้เอายากมาก เอายาก มันอยู่กับรูฮะ เอาเป็นไงครับ ไม่ได้บอก
หมดแล้ว
ซ้ำนี่นะเอาตัวสุดท้ายเอาสุดท้าย นี่ ตัวสุดท้ายนะฮะจะตก ดอกตูมกำลังงามงาม
เดี๋ยว ย้ายใหม่ก่อน
ฮะ
ย้ายใหม่ก่อน
ย้ายบ่ โอเค โอเค อ่ะ เปลี่ยนมานะ โอ้โห มันเอายากมากๆ เลยนะครับ แข็งนะฮะ แบบประมาณคล้ายๆ กับเป็นเนื้อเดียวกันกับต้นไม้เลยนะครับ เห็ดประเภทนี้นะฮะ โอ้ โอ้ เคลื่อน เคลื่อนแล้ว เห็ดเคลื่อนแล้ว
อู้ ออกแล้ว
เอา
สวยมากตัวนี้
ไหน ดูนี่มา
นี่
ขอชื่นชมหน่อย
สวยด้วย
เอามาดูดิ โอเคครับผม เสร็จแล้วครับภารกิจของเราวันนี้ ว้าว เต็มตะกร้าเลยครับ เขาว่ากันว่านะฮะ ว่าเห็ดชนิดเนี้ย
ดอกไหนที่มี
สรรพคุณนะฮะ สรรพคุณทางยาเนี่ย เขาบอก คล้ายๆ กับสมุนไพรจีนเลยนะครับผม อาจจะเป็นสมุนไพรที่ชาวจีนเขานิยมกันนะครับ แต่ว่าเกิดที่ไทยนะครับ แล้วก็เขาก็เลือกต้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเกิดกับต้นไม้ทั่วไปนะฮะ ไม่เกิดนะครับ ต้นไม้ทั่วไปจะไม่ค่อยจะเกิดนะครับ จะเกิดเฉพาะกับต้นนี้นะฮะ
เกือบ 100 ปี
พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ถ้าต้องการนะครับ ต้องการอยากจะได้สมุนไพรนะครับ หรือว่าเป็นเห็ดหลินจือป่านะฮะ สามารถติดต่อมาที่ควาญน้อยได้นะครับผม ตอนนี้เรามีสมุนไพรของป่านะครับ ทั้งเห็ดป่า สมุนไพรป่า ยาชูกำลังนะครับ ที่ขึ้นอยู่ตามพื้นป่าในประเทศไทยนะครับ สรรพคุณก็แบบใกล้ๆ เคียง ใกล้เคียงกับ ก็เหมือนกันครับ เหมือนกันกับสมุนไพรจีนเลยนะครับผม ติดต่อมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจครับผม สวัสดีครับ